ใครกำลังมองหาทาวน์โฮมแต่งครบนะครับย่านเมกะบางนาหลังมุมนะครับไม่อยากพลาดคลิปนี้ครับ ตอนนี้พาทุกคนอยู่ที่โครงการคาซ่าซิตี้บางนาครับโครงการนี้เดินทางสะดวกมากนะครับเชื่อมต่อกับเส้นทางหลายเส้นทางนะครับโดยโครงการเองเนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่ซอยบางแก้วครับซึ่งเมื่อกี้นะครับฟุกมาจากเมกะบางนาใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีก็ถึงหน้าโครงการเรียบร้อยแล้วครับถือว่าใกล้เมกะบางนามากๆครับนอกจากนี้นะครับยังติดวงแหวนรอบนอกนะครับซึ่งสามารถเดินทางไปสมุทรสาครก็ได้นะครับหรือพระรามสองก็ได้นะครับแถมนะครับก็สามารถไปทางบางปะอินนะครับซึ่งขึ้นเหนือแล้วก็ไปทางอีสานได้เหมือนกันครับและตรงนี้นะครับก็อยู่บริเวณเส้นบางนาตราดนะครับซึ่งก็สามารถไปชลบุรีได้อย่างสะดวกครับเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวบ้านกันครับบริเวณหน้าบ้านเองนะครับสามารถจอดรถได้สองคันนะครับซึ่งบ้านหลังนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นบ้านหลังมุมนะครับท้ายโครงการข้อดีของบ้านหลังมุมท้ายโครงการนี่คือว่าด้านข้างของบ้านเนี่ยนะครับจะไม่ติดกับบ้านเพื่อนบ้านนะครับก็จะโปร่งกว่านะครับมีช่องแสงได้มากกว่านะครับและเนื่องจากเป็นบ้านหลังท้ายโครงการนะครับดังนั้นด้านหลังเองก็จะไม่มีอะไรมาบังวิวนะครับดังนั้นก็เลยจะโปร่งกว่าบ้านหลังอื่นที่อยู่ในบริเวณโครงการนะครับบริเวณฟุกยืนตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณด้านข้างของบ้านนะครับกว้างนะครับกางแขนให้ดูกว้างประมาณสองเมตรได้เลยนะครับจากตัวบ้านเนี่ยนะครับไปถึงรั้วนะครับซึ่งจากรั้วไปนะครับก็เป็นโซนกลับรถของหมู่บ้านนะครับดังนั้นโซนนี้ก็จะห่างกับเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งมากๆเลยครับตรงนี้สามารถเดินไปหลังบ้านนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับบริเวณหลังบ้านนะครับก็เป็นโซนซักล้างของบ้านนี้นะครับก็มีการเทปูนให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็มีชุดนะครับโต๊ะแล้วก็เก้าอี้นั่งนะครับเตรียมไว้ให้ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ระบบน้ำต่างๆนะครับแท้งน้ำก็อยู่ด้านหลังปั๊มน้ำด้านหลังบ้านนะครับแล้วก็มีต้นลีลาวดีต้นใหญ่นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้เป็นด้านหลังของบ้านนะครับสังเกตได้ว่าฝั่งนี้เองนะครับไม่มีบ้านเพื่อนบ้านติดเลยนะครับก็จะโปร่งมากๆครับแถมพื้นที่ด้านหลังเองเนี่ยครับถ้าลองดูนะครับก็จะกว้างประมาณสามเมตรได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าใครชอบทำครัวก็สามารถต่อเติมครัวไทยด้านหลังได้เหมือนกันนะครับหรือเก็บบริเวณนี้เป็นโซนซักล้างตากผ้าก็ได้เหมือนกันครับเข้ามาแล้วห้องแรกที่เจอนะครับเป็นห้องนั่งเล่นนะครับหรือ living room นั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะมีโซฟาหนังนะครับรูป L shape เตรียมไว้ให้นะครับพร้อม coffee table นะครับแล้วก็พรมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยส่วนอีกฝั่งนึงนะครับตรงนี้ก็เป็นชั้นวางทีวีนะครับมีตู้วางทีวีเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทีวีเตรียมไว้ให้แล้วนะครับมีชั้นวางของเตรียมไว้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาดูบริเวณครัวบ้างนะครับต้องบอกว่าครัวเองเนี่ยมีช่องเก็บของเยอะมากๆนะครับด้านบนเองถ้าเห็นนะครับก็จะเป็นตู้เก็บของเต็มหมดเลยนะครับแล้วก็ใต้เคาน์เตอร์เองเนี่ยก็จะมีตู้เก็บของอีกต่างหากนะครับก็ถือว่าพื้นที่เก็บของเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวมาดู layout การวางครัวซะหน่อยนะครับตรงนี้มีซิงค์ล้างจานเตรียมไว้ให้นะครับพร้อมกับหน้าต่างขนาดใหญ่ก็สามารถตากจานตรงนี้ได้เลยนะครับระบายอากาศนะครับแล้วก็โดนแดดนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นเตาแก๊สพร้อม hood ดูดควันนะครับตรงนี้ก็สามารถทำอาหารได้นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่นครับในกรณีที่ทำอาหารไม่ได้ควันเยอะมากนะครับแล้วด้านหลังเองนะครับก็มีหน้าต่างบานใหญ่อีกบานหนึ่งเตรียมไว้ให้แล้วด้วยนะครับที่พิเศษขึ้นไปนะครับคือปกติแล้วครัวเนี่ยจะต้องโดนความชื้นอยู่แล้วแล้วก็มีการทำความสะอาดค่อนข้างบ่อยถูกไหมครับปัญหาที่เจอคือว่าพื้นก็จะบวมนะครับแต่ครัวของบ้านหลังนี้นะครับแบบฟุกคอยดูนะครับ ไม่แน่ใจได้ยินเสียงหรือเปล่านะนะครับนี่เป็นเสียงของกระเบื้องนะครับดังนั้นในการทำครัวนะครับเวลาเลอะนะครับต้องทำความสะอาดก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าตัวเคาน์เตอร์เนี่ยจะบวมนะครับเนื่องจากว่าพื้นเคาน์เตอร์เนี่ยใช้กระเบื้องทำกันเลยทีเดียวนะครับถัดเข้ามาด้านในนะครับก็มีตู้เย็นขนาดใหญ่เตรียมไว้ให้นะครับใหญ่ขนาดไหนลองเทียบความสูงพวกดูนะครับตู้เย็นสูงเลยพวกอีกนะครับส่วนห้องน้ำของชั้นหนึ่งก็มีหนึ่งห้องนะครับซึ่งทำเป็นลักษณะของ powder room นะครับตรงนี้ไม่ได้มีฝักบัวอาบน้ำเตรียมไว้ให้นะครับแต่มีโถสุขภัณฑ์ให้แล้วนะครับแล้วก็ซิงค์ล้างหน้ากระจกเตรียมไว้ให้แล้วนะครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือพัดลมดูดอากาศก็มีให้แล้วเช่นกันครับเดี๋ยวเราขึ้นมาดูชั้นสองของบ้านกันนะครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ชั้นสองแล้วนะครับชั้นสองเนี่ยจะมีอยู่สามห้องด้วยกันนะครับและอีกหนึ่งห้องน้ำนะครับด้านหน้าเองเนี่ยเป็น master bedroom ห้องไซส์ใหญ่ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นห้องเล็กๆอีกสองห้องด้วยกันนะครับซึ่งสามารถทำเป็นห้องนอนทั้งสองห้องก็ได้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยทำห้องหลังฟุกเนี่ยเป็นห้องนอนส่วนอีกห้องเนี่ยทำเป็นฟังก์ชันห้องทำงานเตรียมไว้ให้ครับพามาดูห้องนอนห้องแรกของบ้านนะครับคือ master bedroom นะครับห้องนี้นะครับอยู่บริเวณโซนหน้าของบ้านนะครับมีเตียงหกฟุตเตรียมไว้ให้นะครับส่วนฝั่งนี้เองนะครับก็มีตู้ทีวีนะครับแล้วก็ชั้นวางของเตรียมไว้ให้แล้วนะครับด้านหลังเองนะครับด้านหลังของกล้องเนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะครับเต็มหน้าบานเตรียมไว้ให้แล้วเหมือนกันนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นประตูนะครับสามารถเปิดเข้าไปห้องน้ำนะครับซึ่งอยู่ด้านนอกนะครับซึ่งใช้แชร์กันระหว่างสามห้องนอนด้านบนนะครับขยับเข้ามาหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะมีบริเวณแต่งหน้าเตรียมไว้ให้แล้วนะครับเป็นโต๊ะแต่งหน้าพร้อมกระจกนะครับฝั่งขวามือฟุกเนี่ยนะครับก็จะเป็นประตูนะครับซึ่งสามารถเปิดไปที่ระเบียงด้านนอกก็ได้นะครับแถมทำเป็นกระจกบานใหญ่นะครับตรงนี้ก็สามารถรับแสงธรรมชาตินะครับได้เต็มๆนะครับซึ่งตอนแต่งหน้าเองนะครับหรือว่าแต่งตัวเองก็สามารถใช้แสงธรรมชาติตรงนี้แต่งตัวได้ครับมาดูบริเวณห้องนอนเล็กกันบ้างนะครับห้องนอนนี้อยู่ด้านหลังของบ้านนะครับตรงนี้ก็สังเกตได้ว่าด้านหลังเองเนี่ยจะไม่มีตัวอาคารหรือบ้านเพื่อนบ้านมาบังวิวนะครับก็จะโล่งๆโปร่งๆไปเห็นวิวข้างนอกได้สบายๆนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ติดบ้านเพื่อนบ้านนะครับสังเกตได้ว่าถ้าเป็นทาวน์โฮมปกติหรือหลังอื่นในโครงการนะครับก็จะไม่มีหน้าต่างตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นบ้านติดติดติดกันครับแต่หลังนี้พิเศษนะครับอยู่บริเวณหัวมุมนะครับแต่ตรงนี้เองก็จะเปิดโล่งไปนะครับถึงวิวข้างนอกมาดูห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะครับห้องนี้เองเนี่ยก็สามารถวางเตียงสามฟุตครึ่งได้นะครับถ้าใครต้องการห้องนอนเพิ่มอีกหนึ่งห้องนะครับแต่บ้านหลังนี้ตอนนี้ได้ทำห้องนี้เป็นห้องทำงานนะครับตรงนี้ก็ทำเป็นโต๊ะทำงานเตรียมไว้ให้แล้วนะครับเป็น built-in นะครับแล้วก็มีเก้าอี้เตรียมไว้ให้นะครับและแน่นอนครับวิวด้านหลังฟุกนะครับก็จะโปร่งนะครับไม่เหมือนบ้านหลังอื่นในโครงการแน่นอนครับมาถึงห้องสุดท้ายแล้วนะครับห้องน้ำของชั้นสองนั่นเองนะครับตรงนี้เองจะมีซิงค์ล้างหน้าเตรียมไว้ให้นะครับโถสุขภัณฑ์เตรียมไว้ให้นะครับแล้วก็เรนอาบน้ำเตรียมไว้ให้แล้วซึ่งกั้นโซนเปียกโซนแห้งนะครับด้วยผ้าม่านอย่างนี้นะครับส่วนประตูก็สามารถเข้าได้สองทางนะครับทางนี้นะครับทางขวามือฟุกก็จะเป็นประตูไปสู่ master bedroom นะครับเขาสามารถเข้ามาห้องน้ำได้นะครับและอีกประตูหลักก็คือประตูนี้นะครับซึ่งสองห้องที่เหลือก็ใช้เข้าทางประตูนี้ได้ครับเหนือซิงค์ล้างหน้าเองนะครับก็จะมีตู้เก็บของเตรียมไว้ให้แล้วนะครับเป็นบานกระจกด้วยนะครับซึ่งก็สามารถแต่งหน้านะครับหรือว่าทาครีมบริเวณนี้ได้เลยนะครับตอนนี้พาดูบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าบ้านนี้เหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครนะครับข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับประกอบการตัดสินใจครับบ้านนี้นะครับถ้ามีผู้สูงอายุอยู่ด้วยก็คงไม่เหมาะครับเนื่องจากว่าด้านล่างเองเนี่ยพื้นที่ไม่ได้เยอะมากนะครับที่จะทำห้องนอนอีกห้องได้นะครับ ดังนั้นห้องนอนทั้งหมดก็เลยอยู่ชั้นสองครับ แต่ถ้าเป็นครอบครัวเดี่ยวนะครับพ่อแม่แล้วก็ลูก สอง คนเนี่ยก็โอเคเลยครับเพราะด้านบนเนี่ยมีห้องใหญ่ห้องหนึ่งนะครับแล้วก็ห้องเล็กอีก สอง ห้อง แต่อย่างที่ต้อง concern นะครับสำหรับคนที่ชอบทำอาหารนะครับบ้านหลังนี้ครัวอยู่ในบ้านนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครชอบทำอาหารจริง ๆ จังๆนะครับก็จำเป็นต้องต่อเติมครัวไทยด้านนอกไปนะครับหรือไม่ก็ปิด partition นะครับกันไม่ให้กลิ่นออกนะครับจากครัวปัจจุบันที่อยู่ในบ้านก็ได้เหมือนกันครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับลานจอดรถเองเนี่ยปัจจุบันไม่ได้มีหลังคานะครับเตรียมไว้ให้ต้องทำเพิ่มเติมนิดหน่อย แต่ถ้าใครไม่ได้มาตรงนี้ก็สามารถจอดรถได้ สอง คันสบายๆอยู่แล้วครับคราวนี้มาดูจุดเด่นของ คราวนี้มาดูจุดเด่นซึ่งโครงการอื่นหรือบ้านหลังอื่นในโครงการนี้เองก็ตามไม่สามารถเทียบได้กันก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องทำเลครับทำเลตรงนี้ต้องบอกว่าใกล้เมกะบางนานะครับแล้วก็ใกล้วงแหวนรอบนอกนะครับแล้วก็ใกล้บางนาตราดนะครับเดินทางสะดวกมากๆนะครับหรือจะออกต่างจังหวัดเองนะครับภาคเหนือภาคอีสานหรือแม้แต่ไปชลบุรีนะครับไปพัทยาก็สะดวกมากๆสำหรับตำแหน่งตรงนี้ครับซึ่งแน่นอนครับบ้านในโครงการนี้ทุกหลังได้ประโยชน์นี้หมดครับแต่สิ่งที่บ้านหลังอื่นในโครงการนี้นะครับไม่สามารถให้แบบที่บ้านหลังนี้ให้ได้ก็คือเรื่องทำเลที่ตั้งของบ้านครับอย่างที่บอกครับบ้านเนี่ยอยู่หลังริมนะครับติดทางกลับรถนะครับแล้วก็ด้านหลังเองเนี่ยเป็นท้ายโครงการนะครับดังนั้นดังนั้นช่องเปิดก็จะมากกว่าหลังอื่นๆแล้วหนึ่งนะครับแล้วก็วิวนะครับทั้งด้านข้างด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะสามารถมีวิวกว้างกว่าบ้านหลังอื่นได้นะครับด้านฝั่งด้านข้างเองนะครับก็ไม่ติดกับบ้านเพื่อนบ้านก็ได้วิวและได้ช่องเปิดแล้วนะครับด้านหลังเองไม่ติดกับบ้านเพื่อนบ้านอีกนะครับถัดไปด้านหลังเนี่ยเป็นโครงการซึ่งห่างไปประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรเลยทีเดียวนะครับดังนั้นวิวเนี่ยบ้านหลังอื่นไม่สามารถให้แบบบ้านหลังนี้ได้แน่นอนครับนี่มันนับเป็นที่ดินรอบๆนะครับซึ่งบ้านหลังอื่นเนี่ยไม่มีที่ดินที่สามารถเดินหรือว่าปลูกต้นไม้ได้เหมือนบ้านหลังนี้ครับคราวนี้มาแถมกันสักหน่อยสำหรับสายมูนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเข้าสู่ยุคเก้าของฮวงจุ้ยแล้วนะครับบ้านหลังนี้นะครับด้านหน้าเป็นทิศเหนือด้านหลังเป็นทิศใต้นะครับซึ่งยุคเก้านะครับถ้าบ้านไหนนะครับตั้งทิศเหนือทิศใต้ตรงๆอย่างเงี้ยถือว่าเฮงๆปังๆมากๆนะครับนี่ไม่นับข้อดีจากทิศแดดนะครับเนื่องจากแดดประเทศไทยเนี่ยครับอ้อมทางทิศใต้เป็นหลักนะครับดังนั้นโซนด้านหน้าบ้านนะครับซึ่งเป็นทิศเหนือก็จะไม่ร้อนครับสามารถนั่งโซฟาดูทีวีชิลๆนะครับไม่ร้อนเลยนี่ขณะที่ด้านหลังบ้านเป็นทิศใต้นะครับก็จะโดนแดดเกือบทั้งวันนะครับซึ่งบ้านหลังนี้ทิศใต้เนี่ยเป็นโซนซักล้างตากผ้าครับแล้วก็เป็นห้องครัวซึ่งต้องการแดดต้องการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ต้องการไล่ความชื้นออกไปดังนั้นฟังก์ชันบ้านการวางทิศบ้านเลยเหมาะสมมากๆครับสำหรับบ้านหลังนี้ดังนั้นไม่อยากพลาดบ้านหลังนี้จริงๆนะครับถ้าใครรู้สึกว่าทำเลสำคัญนะครับตำแหน่งบ้านในโครงการก็สำคัญทิศก็สำคัญนะครับบ้านหลังนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับถ้าใครดูคลิปไม่จบและสนใจบ้านหลังนี้อยากดูบ้านจริงๆนะครับก็สามารถโทรมาในเบอร์ใต้คลิปได้หรือว่าทัก inbox มาคุยกันก็ได้ครับหรือถ้าใครต้องการฝากอสังหานะครับบ้านคอนโดที่ดินนะครับก็สามารถทักมาได้เช่นกันครับแล้วเจอกันใหม่อสังหาหน้าครับสวัสดีครับ